อ้าว วันนี้พาไปเบิ่ง ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พากันไปเบิ่งการในหว่านข้าวนาตมนะครับ ที่นาป้าเตยครับ 14 ครับ นี่กำลังเดินทางไปครับ กำลังเริ่มเดินทางไปครับ ด้วยรถมอเตอร์ไซค์ครับ ดูทิวทัศน์ข้างทางไปเลยครับ ชีวิตบ้านนอกครับ บ้านนอก ถึงเวลาทำนาก็ทำนาครับ ครับ ใกล้ถึงแล้วครับ นี่ครับ ใกล้ถึงแล้วครับ นี่คือห้างนาครับ มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว ฮะ โอ้ ได้เห็ดหลายครับ เห็ด ครับ ห้างนาครับ ห้างนา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ มาหว่านข้าวครับมื้อนี้ครับ รถก็ได้ปั่นนาแล้วครับ มาหว่านข้าวครับเนี่ย เครื่องหว่านข้าวของเราครับ ทันสมัยครับ เครื่องหว่านข้าวทันสมัยแล้ว สระน้ำ สระน้ำ นะครับ ปั่นนาเนาะครับ ปั่นนา นะครับ ปั่นนาครับ เดี๋ยวผม หว่านนาตมนะครับ มื้อนี้นะครับ ให้หว่านนาตมครับ มีใช้เครื่องครับ หว่านนาตมอย่างเดียวครับ บางคนก็ยอดครับบางคนก็ว่านครับบางคนก็ดำนาครับ แล้วแต่ไพ่ชอบครับชอบไพ่ชอบมันครับ บางคนก็เสร็จแล้วครับบางคนก็ กำลัง ว่านครับ ถ้าดูก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปสร้างคลิปใหม่ๆครับมาตลอดครับ ชีวิตบ้านนอกบ้านนาครับเบิ่งตลอดครับ ฝากติดตามด้วยนะครับช่างรุ้ง Fammily ครับ ผมทำหลายอย่างครับ เป็นทั้ง ช่างในบ้านครับซ่อมได้ทุกอย่างครับ แล้วก็ทำแบบ สวนยางครับ ทำสวนก็ทำครับ ครับสวนแตงครับ มาดูแตงไทยกันครับ <coughs> ครับแตงไทยครับ แตงบ้านเราครับเนี่ยครับแตงบ้านๆครับบ้านๆ นี่คือต้นโกโก้นะครับต้นโกโก้ครับ กำลังปลูกครับโกโก้ครับโกโก้ กำลังปลูก ยังบ่ได้ บ่โตนะครับ เศรษฐกิจมาแรงครับ บ้านเราปลูกทุกอย่างครับโกโก้ ครับ แตงครับแตง กำลังเรื่องแล้วครับ แตงไทยครับ แตงครับ แตงลูกแตง แตงบ้านๆครับ หอมๆครับ ปลูกหลายอย่างครับไม่ต้องปลูกอย่างเดียวครับ บ้านเราครับทุกอย่าง นี่ก็ ฟักทองครับ ฟักทองหรือว่ามักอื้อครับ ภาษาไทยฮ้องว่าฟักทองครับ คนลาวฮ้องมักอื้อครับ มักอื้อ มะเขือพวงครับ มะเขือพวงหรือว่ามักแข้งครับ บ้านเฮาปะเลอครับ ทางนอกทางนาอาจอีแพงกันครับ บ้านเฮาได้ปลูกเองกินเองครับ ครับเต็มต้นแล้วครับ ทองฟักทอง โอ้ พริกก็เต็มต้นครับพริก ครับมะพริกครับ ปลูกเองครับ ธรรมชาติครับ ปลูกเองธรรมชาติ นี่ครับยอดไปลงหนึ่งรอบแล้วครับแต่ว่า น้ำท่วมครับเลยก็มาปั่นให้มันจักรอบนึงครับมาปั่นตุ่ม อยู่ให้บุตรสวนครับมีความสุขครับ ทำหลายอย่างครับเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ เป็ดครับพันธุ์อีเลี้ยงครับ เป็ดพันธุ์อีเลี้ยง เป็ดพันธุ์อีเลี้ยงครับโตไวครับนั่นลงน้ำไปแล้วครับ มันชอบอยู่น้ำครับ เป็ดหมูนี้นะครับ ชอบเล่นน้ำครับ มื้อนี้ แม่เพิ่นก็ไปโลเห็ดครับอาจอีแกงครับมื้อนี้ครับแกงเห็ดครับ กำลังล้างอยู่ครับแกงเห็ดเห็ดละโงกหรือเห็ดไข่ครับ ช่วงนี้หน้านี้มันกำลังออกครับ แต่ผมยังไม่ได้ไปโละครับ มือวันหลังผมจะ ลงคลิปให้เบิ่งนะครับ นี่ครับไปเราไก่เราเป็ดครับ เราไก่เราเป็ดครับ เป็ดเยอะแยะครับ เลี้ยงไว้กินครับ ถ้ากินก็ขายครับ มันมีหลายก็ขายครับ เป็ดเลี้ยงไก่ครับ เมื่อคืนมาก็กรีดยางครับ นี่ใต้สวนยางครับ ยางพารา สวนยางครับ สวนยาง ครับ มื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะครับเนาะ ถ้าอยากเบิ่งหยังก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่างรุ้ง Fammily ช่างรุ้ง Fammily ครับ อย่าลืมด้วยนะครับ สวัสดีครับ